สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านไปดูโปรมือถือราคาถูกนะครับ รุ่นใดลดราคา รุ่นใดมีโปรน่าสนใจที่สุดสำหรับมือถือในฝั่ง Android ทุกรุ่นนะครับ ท่านสามารถติดตามได้เลยนะครับ ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรา เช่นเดียวกันกับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็มีมือถือราคาประหยัดมือถือราคาถูกนะครับ มาให้กับทุกท่านได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ สามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ส่วนราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรหรือว่าเครื่องเปล่าก็ลดราคาให้มากเช่นเดียวกัน มีของแถมมาให้มากมายนะครับสำหรับโปรการลดราคามือถือวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Oppo A ห้าสาม นะครับ ซึ่งเมื่อต้นเดือนผมก็ได้ซื้อมาแล้วก็ทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้สำหรับ Oppo A ห้าสาม รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกวันที่ เก้า กันยายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สเปคก็หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus นะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัว ความละเอียดเลนส์หลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ bokeh นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับ กล้องหน้าของเขาจะฝังไว้บนหน้าจออยู่ทางด้านมุมซ้ายนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลนะครับ เป็น Qualcomm Snapdragon สี่หกศูนย์ Octa Core ความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง หน่วยความจำนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้แรมมาถึง สี่ กิก Storage หรือว่า ROM นะครับก็ หกสิบสี่ กิก แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่าอึดพอสมควรนะครับสำหรับแบตเตอรี่ แล้วก็ที่สำคัญรองรับการชาร์จเร็วนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่ผมลองไปใช้งานมาก็ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ ซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาเครื่องเปล่าใส่ได้ทุกซิม ไม่ติดสัญญา หลังจากที่ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูป การเล่นเกม หรือว่าการใช้งานทั่วไป Oppo A ห้าสาม รุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหามือถือสเปคดีๆ ราคาโดนใจนะครับ รับรองเลยว่า Oppo A ห้าสาม รุ่นนี้ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ จากหลากหลายร้านค้า เริ่มต้นดูกันที่เว็บไซต์ Lazada หรือว่าแอป Lazada กันก่อนนะครับ จะมีอยู่ สอง แบบ ไปดูกันที่แบบแรกนะครับ Oppo A ห้าสาม ปี สองพันยี่สิบ รุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ เครื่องใหม่แท้ยังไม่แกะกล่องนะครับ ประกันศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีเต็ม สำหรับร้านนี้นะครับ มีของแถมให้ถึง สิบสอง รายการ ซึ่งเขาก็น่าจะให้เราเลือกเอานะครับ สำหรับของแถมที่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มกระจกเต็มจอนะครับ หูฟัง Energy เคสนี่ก็จะมีมาให้อยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับ มีลำโพงบลูทูธความยาว สี่สิบ เซนติเมตรเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น เซตบล็อกอุปกรณ์ต่างๆ เก้า ชิ้นนะครับยังไงแล้วใครอยากจะสั่งซื้อร้านนี้แล้วก็อยากจะได้ของแถมนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วอยากจะได้ของแถมไหมก็แชทสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงนะครับร้านนี้ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเขาเน้นของแถมที่มีมาให้เรามากมายแต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะได้ของแถมมากมายนะครับอยากจะซื้อราคาประหยัดก็มาดูร้านนี้กันเลยสำหรับ Oppo A ห้าสาม เหมือนกันนะครับรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เครื่องแท้ใหม่ประกันศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีเต็มนะครับเขาก็จะแถมเป็นฟิล์มสำหรับร้านนี้เขาก็จะแถมฟรีเคสใสนะครับซึ่งก็มีในกล่องอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นหูฟังรวมไปถึงฟิล์มกันรอยนะครับจากราคาปกติ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาทเก็บเงินปลายทางได้นะครับเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันของศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีเต็มใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้สำหรับ Oppo A ห้าสาม ปี สองพันยี่สิบ จากทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับดูกันต่อเลยที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ Oppo A ห้าสาม รุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ประกันศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีเต็มสำหรับร้านนี้มีให้เลือกกัน สอง แบบนะครับแบบแรกราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็คือจะเป็นเครื่องพร้อมของแถมนะครับสำหรับของแถมที่จะมีมาให้ก็จะเป็นหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส นะครับเป็นหูฟังบลูทูธหรือว่าเป็นลำโพงบลูทูธอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับรวมไปถึง power bank ส่วนอีกแบบนึงถ้าไม่เอาของแถมก็ซื้อได้ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไงแล้วท่านเข้าไปแชทสอบถามกับทางร้านก่อนได้นะครับว่าท่านอยากจะซื้อแบบไหนหรือว่าอยากจะได้ของแถมแบบไหนนะครับผมเพียงแต่นำข้อมูลมาให้กับทุกท่านได้ดูกันเท่านั้นส่วนอีกร้านหนึ่งร้านนี้ไม่มีของแถมนะครับแต่ว่าจะมีโค้ดส่วนลดมาให้จากราคาปกติ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็พิเศษนะครับถ้าใช้โค้ดส่วนลดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็จะเหลือเพียงแค่ สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับร้านนี้ถ้าท่านอยากจะซื้อนะครับสนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงความคิดเห็นด้านบนสุดด้วยนะครับส่วนอีกร้านหนึ่งเป็นในส่วนของร้าน เจ ดี Central นะครับ Oppo A ห้าสาม เป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มนะครับจากราคาปกติ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทมีให้เลือกสองสีนะครับสีดำแล้วก็สีน้ำเงินขาวอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยใครสนใจนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับ Oppo A ห้าสาม จาก เจ ดี Central นะครับ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทชำระเงินปลายทางได้แล้วก็เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าเครื่องไม่ติดโปรทั้งหมดที่ผมได้รวบรวมเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดมีของแถมเยอะที่สุดนะครับมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกันส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือก็มีมาให้อัปเดตราคากันเหมือนเดิมไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย AIS Oppo A ห้าสาม รุ่นนี้เป็นรุ่นล็อกซิมนะครับก็คือเครื่องจะถูกล็อกหากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขามีให้เลือกกันสองสีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร มีให้เลือกกัน สอง แบบนะครับ แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal แบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับ สามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนแบบติดสัญญา สิบสอง เดือนเป็นโปร AIS Best Buy นะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็ลูกค้าทั่วไปซื้อได้ในราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากค่าย AIS ก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop นะครับ ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ ส่วนค่ายที่ สองสำหรับค่าย DTAC นะครับ Oppo A ห้าสาม รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิลนะครับ แล้วก็ใส่ได้เฉพาะซิม DTAC เท่านั้น มีให้เลือกกัน สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ การซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตรงกลางเป็นโปร ห้าเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นโปร สี่เก้าเก้า ซื้อ Oppo A ห้าสาม ได้ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาทนะครับ ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน เราจะต้องใช้จนครบสัญญานะครับ ถึงจะสามารถยกเลิก หรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ ใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ DTAC ทุกสาขา เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ Oppo A ห้าสาม รุ่นรองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H นะครับ ก็คือใส่ได้เฉพาะซิม True เท่านั้น แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกนะครับ หากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา มีให้เลือก สอง สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับ สามารถซื้อได้ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกัน สาม แบบนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน สำหรับอินเทอร์เน็ตก็ให้มาใช้ทั้งหมด สามสิบ กิกที่ความเร็วสูงสุดถึง สามร้อย เมกนะครับ ส่วนค่าโทรก็ให้เรามาโทรทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ นาที ถัดมาเป็นโปร ห้าเก้าเก้า นะครับ ซื้อ Oppo A ห้าสาม ได้ที่ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายล่วงหน้า แปดร้อย นะครับ มีสัญญา สิบสอง เดือนเหมือนกัน สำหรับอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ยี่สิบ กิกที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที โปร สี่เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ห้าร้อย บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนเหมือนกันทุกโปรนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตก็ให้มาใช้ สิบ กิกที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ในส่วนของค่าโทรก็ สองร้อย นาทีนะครับ ทุกโปรโทรในเครือข่าย True Move H ได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ รวมไปถึง Wi-Fi ด้วย ใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขา นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดนะครับสำหรับ Oppo A ห้าสาม ทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลย ถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปร ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าราคาพิเศษพร้อมของแถมมากมายนะครับ ก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ